Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับนี่คือรอบสำคัญที่สุดใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตจ้า อธิบาย
ว้ายว้าย ตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรอะ ตื่นเต้นขอเป็นคนตื่นเต้นสองว่าแสนแตกได้ได้อะไรยังไงกันบ้างวิธีการเล่นนะครับคุณจะนั่งอยู่ตรงนี้สองคนนี้จะยืนอยู่ตรงนู้นคุณจะไม่เห็นชื่อที่ขึ้นมาข้างหลัง
ตื่นเต้น อ่า
เขาสองคนจะเป็นคนใบ้คุณพูดชื่อมานะครับผม ได้หนึ่งชื่อได้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าสิบชื่อมันกลายเป็นหนึ่งแสนทันที ในเวลา เก้าสิบ วินาทีขอให้คุณทั้งสองอย่าฟาวแล้วกันพูดแบบนกเบิร์ดอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องอธิบายงานเขาเพลงของเขาร้องเพลงเขาเป็นแฟนใครเขาทำอะไรยังไงเต็มที่เลยให้เขาตอบให้ได้ถ้าชื่อมันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยต้องเอาให้ครบ นะครับนั่นคือข้อแม้คุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้ถ้าเขาส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากคุณต้องพูดว่า
ข้าม
ข้ามปุ๊บจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีใน เก้าสิบ วินาที สิบ ชื่อเนี่ยมันก็คือชื่อละ เก้า วินาทีมีเวลาเหลือเยอะแยะมากมายพร้อมนะครับเล่นกันแค่สามคนที่เหลือห้ามช่วยเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วป่ะซุปตาเต็มสิบครับ
เอานะ เตือนมา
ขอให้โชคดีครับทุกท่าน
ตื่นเต้นเหรอแม่
<laughs> เตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่ม
อ๋อเล่นนาคีนางเอกนางเอกนาคี
นัก นักเออ
แต้วณฐพร
ถูกต้อง
เออ
พูดดังๆนะครับ
หวานหวานชื่อหวานหวาน
เออวันหวานที่โมชอบขึ้นน่ะ
หวานหวานมดชอบขึ้นเออ
น้ำตาลน้ำตาลพิจักขณา
เออนะ
ถูก
ได
เออ้
สองแล้ว
เออนักแบดทีมชาติผู้หญิง
นักแบดนักแบด
เมรัชนก
ผู้หญิง
เออ
นามสกุล
นามสกุล
ข้าม
ข้าม
ข้ามไปครับ
ดอยอะไรดอยอะไร
เออคุณอาที่หล่อๆ
คุณอาหล่อๆผมขาวๆ
อายุเยอะก็ยังหล่อ
เป็นเล่นละคร
คุณอาข้าม
ข้าม เอออยู่ในวงมีเจ็ดคน
ชื่อสองพยางค์ชื่อซ้ำกันสองพยางค์คน
ชื่อสองพยางค์คนไทยคนไทยคนไทย
อาย
ไทยไม่คนไทย
คนไทยคนไทยที่ไปดังเกาหลีแต่ตอนนี้กลับมาที่ที่ไทยแล้ว
แบมแบมก็อตเซเว่น
เออ
ถูกโอเคแบบแบบก็เซเว่น
เออตอนนี้ขายไข่มุกเป็นเป็นแฟนกับพี่
ไข่ไข่มุก
แก้มบุ๋ม
พีท เออแก้มบุ๋มชื่อจริง
ชื่อชื่อจริง
เออไม่ทราบข้าม
ข้าม
ข้าม
ยากไม่ได้ครับข้ามไปแล้วครับ
ฟันธง
หมอรัก
ฟันธง เออ
หมอลักได้ครับ
เออ
เอ่อมาตาลดาเล่นเป็นแม่
เต้ยจรินพร
ตอนนี้ ตอนนี้ผอมแล้วผอมแล้วแต่ก่อนอ้วนตอนนี้ผอม
มาตาลดาเป็นผู้ชายแต่เล่นเป็น แอล จี บี ที เล่นเป็นแม่ของเต้ย
ตรงข้ามตรงข้าม
ข้ามไปครับข้ามไปครับตะกี้ฟาวครับ
ทำไมวะ
ว้ายฉันหลุด
ผู้ชาย
เออ น้องพี่นุ่นสิริชา
แฟนเก่าเพิ่งเลิกกับพี่โต้งทูพีเออ
พลอยเชอร์มาน
โอเคไป
เออ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใช่ไหมวะ
ข้าม
ข้ามเขาข้ามแล้ว
ครับ
ข้าม นักข่าว
อ่านข่าวใส่แว่นช่องสาม
หมดเวลา
ยากพอมีชื่อจริงแล้วยาก
เขามีชื่อจริง
ยากไหมยากยาก
ย
ชื่อ
นะ
พอมีชื่อจริงนามสกุลน่ะ
าก
มันมีนามสกุลเข้ามาปุ๊บเชิญครับเชิญมาทางนี้เลยฮะมายืนครับทางนี้เลยโอ้โห
นามสกุลน่ะเออ
มีแต้วได้ไปน้ำตาลได้ไปรัชนกนะครับรัชนกได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นามสกุล
อินทนนท์อันหนิงนิรุตนะครับแบมแบมได้ไปแก้มบุ๋มปรียาดาอันนี้บางคนไม่รู้หมอลักษณ์ได้ไปชายนี่ฟาวชายชาตโยดม ที่เล่น แอล จี บี ที คิว ไงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับได้ไปห้าข้อ ห้าพัน บาท วันนี้นะครับสนุกมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับคุณผู้ชมครับอยากคว้าเงินแสนไปใช้แล้วก็สมัครมาได้เลยนะครับดูซิว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ Hollywood Game Night Thailand คนที่จะทำคะแนนให้กับทีมของคุณโบคือคุณทนายไพศาลนี่คือเวลาของคุณแล้ว
มันสมองของทีม
และคุณจะต้องปะทะกับซาร่า คุณทั้งสอง
ในฐานะที่คุณเป็นทนายวันนี้เราจะมาแข่งกันให้แบบสมศักดิ์ศรีความรู้ที่เรามี ศักดิ์ศรีเราต้องมา
งงว่าพี่เขาเป็นทนายจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตำรวจมีผู้หญิงติดยาสามคน
พี่ทนายช่วยหน่อยสิคะ